คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม แอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง FC สุขูสุขคนครับผมในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 65เด้อครับผม ครับมื้อนี้จะพาพี่น้อง FC ไปตามต่องวดนะพี่น้องเนาะปู่โทรมาเร่งด่วนได้ครับผม ปู่ต้นตะเคียนหรือว่าปู่ธุดงค์แรงไม้เด้อครับผม หลังจากที่ปู่ให้เลขหางเดียวนะพี่น้องเนาะ482ไปลองไปรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะว่าปู่นิมิตต่องวดเป็นตัวใดครับผมครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของปู่ ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับปู่ก็โทรมาเร่งด่วนได้ครับผมอยากให้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังแนวทางเลขปู่กันเลยครับ ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่ครับผม
เออ
ครับ
โอ้ยพยานเนาะ
ครับเสียดายเนาะปู่
เลขนี่พยานนี่ที่ได้มันไปออก ออมสินเนาะ
โอ้เลขออก
ออก 482เลขออกออมสิน เอ้หลวงพ่อมันออกอยู่แล้วล่ะแต่มันจะออกจังไหนฮะ
ครับ เสียดายปู่
เป็น งวดนี้มันเข้าแน่นอนแล้วฝันดีจังซี่
ฝันต่องวดเลยบ่ครับปู่
โอ้ยฝันว่าเมื่อคืนนี่เจ้า ที่แจ้งนี่
ครับ
ฝันมันไปหาปลากับน้องชายน้องชายไล่มาอยู่กลางปลามันจะอยู่กลางเนาะ
ครับผม
หลวงพ่อจะอยู่ข้างล่างเอาล้อคุบเอานะ
ครับ
มันจะล่องมามันจะตัวใหญ่เนาะหัวมันทอโอ้ยว่าหัวใหญ่กว่าหัวคนพุ่นแหละ
โอ้ครับ
วันนี้ไปจับตัวมันแต่ย่ามันปักเอาย่าเนี่ยมันปักก็เลยเอาคุมาแต่ค่อยๆซ่อนมันแต่ค่อยเข้ามาแต่โห่โห่ป่า นี่มาลุยเขาลุยมาเขาในคุพอดี
ตัวเดียวบ่ปู่
ก็เลยตื่น แมน เลขหลวงพ่อนี่มันสอบออกแล้วออกตามเด้อเห็นบ่
ครับ ออกน้ำก้น
เลขหลวงพ่อแปรนี่ถ้าหลวงพ่อแปรนี่ ว่ามัน28ตัวเก้าหั่นแหละ028
นำตัวเก่าเด้อครับพี่น้อง
มันออกข้างล่างมันไปออก282เนาะ
ครับ
ออกมันออก ออมสินบอกโยมอยู่บอกว่าพิธีมันบ่ครบตอนแรกรับปากว่าเพิ่นสิเอาผ้ามาให้นะผ้าสามสีมันบ่ล่ะ
ครับผม
เคยสบายผ้าสามสีเพิ่นบัดนี้ บ่มีให้เพิ่นเนาะมีแต่คนรับไว้ มันจะออกให้จะให้อยู่แต่ดักถึกอยู่
ครับผม
ซื้อออมสินอยู่ อยู่ในเฟซหั่นล่ะจะได้อยู่หลวงพ่อจะได้อยู่ครับคำบ่ได้หลาย
เลขปู่หางเดียวเด้อครับผมไปออกออมสินงวดว่างหันเนาะพี่น้องเนาะครับ
บ่ขาดทุน
งวดนี้
งวดว่ายานี่เขาออกสินเต็มๆเลยโอ้ยแต่บ่ออกสินแต่คิดอยู่เดียวว่าสิบ่ออกแล้วล่ะถ้าออกเพิ่นให้เป็นออมสินแต่คิดว่าเพิ่นสิให้ตามมาอีก
ครับ ครับ
ตัวแรกก้อนเขาฝันนี่แหละแต่ว่ายากแสดงว่าดักเอาเลยนะเห็นแต่ว่าเขาว่าเขาดักป่าแสดงว่าเพิ่นบอกให้ดักเอาหั่นแหละ
ครับ
เพิ่นจะแปลให้แล้วหั่นน่ะดักเอาหั่นน่ะ
ดัก
ดักเอาก็คือป่าเขาดักป่าหั่นล่ะ
ครับผม
ป่ามันจะแปดอยู่แล้ว
ครับ
ดักสองคนเนาะก็ 28นั่นน่ะ
ครับ
แม่นบ่ซั่น
28
งวดนี้น่ะ มันจะเขาในกระป๋องมันจะศูนย์
อืม
คิดว่าได้ล่ะ จะ028มี80กับ28คิดว่า028น่ะเลขงวดนี้ตามรอด
ครับ
28น่ะจันนักรอด
เพิ่นให้ปริศนาแล้ว
เห็นตื่นเลยแต่ว่าได้ต่างแล้วปัญญาหลวงพ่อว่าได้ต่างที่ว่าเลขหลวงพ่อไม่ชอบออกเพิ่นบอกให้ดักแล้วหั่นน่ะเนาะ
ครับผมดักไว้ให้เรา
เพิ่นดักเขาบอกว่าเขาดักป่าเด้ แต่ว่าเลขนี่มันดักเอาแต่ว่าหันแต่ดักเอานี่แหละเลข
ครับ ไปออกออมสินก่อน <laughs> เสียดาย
ออกตรงๆเลยเห็นบ่
482
เพิ่นยังบ่หายแต่แล้วแต่เพิ่นแต่มันออกมือเดียวกันเนาะ
ครับ
แต่หลวงพ่อตัวโหท่านจะต้องซื้อออมสินพร้อม ซื้อรัฐบาลพร้อม
ครับผม
แต่ว่าบัดนี้ออมสินมันออกแล้วบัดนี้จะออกรัฐบาล บัดนี้เพิ่นบอกให้ดักเอาเด้
แม่นแม่นปู่
แต่ว่าเพิ่นให้ออมสินก่อนแล้วสิให้รัฐบาลบัด
ครับ
ยังว่าถึงได้เพิ่นบอกให้ดักเอาเนี่ยยังว่าดักป่าเพิ่นจะให้ความหมายล่ะให้แปลเอา แสดงว่าแม่นสองคนดักป่าเนาะ
ครับผม
28เนาะ
28
280น่ะ028
เขา
เลขนี่ล็อก8 แน่นอนแหละ 2แค่28กับ80แค่นั้นเลขเต็มๆเลยแหละ
เขากระป๋องกลมๆครับผม
แต่ว่าตัว28ดักเอาอยู่แล้ว
ครับ
08 028
หางเดียวคือเก่า
โอ้ฟันสะดุ้งตื่น ฮะ
หางเดียวคือเก่านะปู่
หางเดียวเก้า 28รอด028รอด
ครับ ตามตัวเก่าเด้อครับพี่น้องครับ
หลวงพ่อซื้ อไปแล้วเนี่ย
เอ้าซื้อได้แล้วบ่ปู่
มันซื้อในแอปเป๋าตังซื้อลอตเตอรี่นะ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวส่งไปให้เมือง
ครับ
028หลวงพ่อจะได้ยุดได้ถือลอตเตอรี่ความ266ถือตัวนา
โอ้โชคดี
ถือน้ำแอปเป๋าตังหั่นล่ะ เดี๋ยวส่งไปให้เมือง
ครับ
จะออก8 2โอ้ย2สิออก3ตัวล่างน้ำเนาะ
ครับ
นึกอยู่ว่าแต่ผู้ซื้อลอตเตอรี่จะถืออยู่ดอกวะ ซื้อ282 28
จังใดก็ตามตัวเก่านี่ล่ะปู่
โอ้ยตัวเก่าเลยดักเลยเนาะ
ครับผม ดักไว้เลย
เฮ็ดแล้วเลขหลวงพ่อจำไม่ได้หลวงพ่อขอพิธีเดี๋ยวถ้าเลขบ่ออก หลวงพ่อยังบ่ทันได้สวด
ครับ
สิบอกไว้เลย เดี๋ยวพ่อหลวงพ่อดักเลยกลุ่มบ่ซั่นแต่เคยให้น้ำเสียไปอยู่เว้นหวา045น่ะ
ครับผม
405เห็นบ่หลวงพ่อดักเอาเห็นบ่
งวดนี้ก็
แต่ออกหมดเลยแหละเอาทั้งล่างบน หลวงพ่อโหอยู่ว่าเลขออกอยู่แล้ว ถ้าเลขมันบ่ออกหลวงพ่อบ่สวดสิซื้อตามจนกว่าสิออกบ่เกิน3งวด แต่ว่าส่วนมากมันสิ2งวด2เลยสิต่ำเลย3งวดนี่น้อยไป
ครับ
แล้วเห็นบ่แต่เคยบอก ไปว่าหันดักเอาเห็นบ่เห็นบ่ออกตามหลังเห็นบ่ แต่ว่าหลวงพ่อรู้ว่าดักเอาอันล่ะ ถ้าบ่ออกงวดแรกแสดงมันขัดข้องมันไปทั้ง ออมสิน แต่ว่าบัดนี้เป็นรัฐบาลแล้วซัวแล้วดักออกมันบอกให้ดักมันจะบอกมันแปลงพ่อมาละ
ครับ แต่ว่า
ดักสองคนพี่น้องฮะ
มัน ครับเปลี่ยนจาก4เป็น0บ่ปู่
แมน
เปลี่ยนจาก4เป็น 0ครับ
028 80หรืออาจจะออกข้างล่างบนน่ะ
ครับ
ข้างล่างนี่08แน่นอนแหละ ข้างบนนี่028ข้างล่างมันจะออกที่ละเลข
ครับ ออกบนออกล่างครับผม
แล้ว มันออกที่แหละเห็นว่าพยายามมันจะออก14ข้างบนออก94เห็นบ่
ครับ
มันจะล็อกกันที่แหละมันล็อกแปดงวดนี่คิดว่า
งวดนี้น่าจะ8เนาะปู่เนาะ
ปลาตัวบักใหญ่เนาะ
ครับผม
บ่ค่อยฝันเห็นน้องทรายเด้บ่ค่อยฝันเลย
ครับ
เห็นน้องทรายมาซอยจับปลาซอยดักปลาอย่างว่าโอ้ มันไล่มาหัวเนาะเจ้าของดักออกอยู่ด้านล่างเนาะไล่มาแล่นมาแล่นมา แล่นมาหลุดหลุดหลุดลงจนส่วนออกตะแล้วน่ะโอ้ยามันปักมือบัดเลยเอาผูกมา
ครับ
แต่ว่าถือโตมันอยู่แต่ว่าบ่กล้าจับ มันตัวใหญ่เนาะ
ครับผม
เลยเอาปุมาใส่โอ้แต่เดี๋ยวมันให้ดักเอาล่ะ แต่ดักดักว่าดักเข้าแต่8ถึงอยู่แล้วมัน2คนแต่28ปลามันเขาคู่คู่มันตัวศูนย์
อืม ตัวเดียวแขนๆมาแล้วเด้อครับผม
แขนรอด
ครับ
028ข้างล่าง08
8 <laughs> ข้างบนข้างล่างมา 8
ออกแน่นอนแหละถ้าเบิ่งรอด
ครับ คืออยู่ปู่
เลขหลวงพ่อโง่หลวงพ่อคิดเลขนี่บ่ออกถ้าว่าออกออมสินแล้วมันจะออกรัฐบาลเพิ่นให้จังซั่น
ครับ ครับผม
เขาต้องเดาใจเพิ่นจะมาบอกให้ดักเอานี่เด้
ครับ
ดักเพิ่นได้แปลพร้อม แต่เฮาสลาดนี่แต่คนบ่ฮู้แต่บ่ฮู้คือว่าหั่นล่ะมันบ่ได้เงิน ก็ได้หิบไปโอ้ดักเอานี่แหละเพิ่นบอกให้ดักเอา
ครับ กับ ตัวนี้นะเนาะปู่เนาะ
เอามีแค่ นี่แหละ
ครับผม
ซื้อลอตเตอรี่แล้วนี่ได้ส่งไปให้เมือง
ครับ
สิล้อซื้ออีกเด้นี่สุดใหญ่ต้องซื้อไอ้นั่นก่อนสลักพัดอีกเด้
ครับผม
พออยู่นี่แอปเป๋าตังมันขาย ใบเดียวนึงเนาะ
อืมครับ
บ่มักหลายๆล้าน ก็ซื้อสุดใหญ่เลย เอาแค่นี้แหละส่งให้มัน FC ทุกคนเลย
ครับปู่ลูกหลานกับกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมกราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผม ปู่กับฝันตองหมดเนาะพี่น้องเนาะครับผมฝันเห็นปลาตัวบักใหญ่แล้วครับผมปู่กับซอยกันจับกับน้องทรายครับผมจับเขากับคุกครับพี่น้องเนาะก็เป็นกลมๆครับผม ปู่ตีมาได้กับ028ครับผมไปเข้ากับเลขที่ปู่ให้งวดบางหันเด้อครับผม482ครับผมปู่ก็คิดว่าเลขตัวที่ออกออมสินจะกลับมาออกเลขใหญ่ได้อครับผมตามที่นิมิตปู่ได้ต่องวดนะพี่น้องเนาะครับก็ลอง พิจารณาเบิ่งนะครับผมเลขปู่มีหางเดียว028ครับผม ปู่ก็ให้ตัดเลนก็จะมี28บน08ล่างเนาะพี่น้องเนาะครับผม ถ่ายคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์ก็ขอให้พี่น้อง FC นำตัวเลขของปู่ไปพิจารณาเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภครับผม ขอให้ได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 65 สุโขสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ